My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like times like these that make me say, Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. Well, I'm sacrificing the price you pay. Feeling like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. My heart feel desire be more like you. Try not to quench your fire with the things I do. I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and staying candid. Reflecting all the things I try my hand at. Search for the equations to persuasions I'm used to. Finding comfort in the zones of clouds and bones I get loose to. A mountain is Fontaine, spinning in monsoon.
สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่งานซิ่งขึ้นตึก4นะครับผม หลังจากที่เราลงคลิปซิ่งขึ้นตึก3ไปเมื่อปีที่แล้วนะ มันก็กลายเป็นคลิปที่ยอดวิวสูงที่สุดในช่อง ปีนี้ผมก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันอีกครั้งนึงครับ ปีนี้เนี่ยจะมันกว่าเดิมขนาดไหนก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ
นี่นะเจอ Dodge Charger Dominic Toretto เสียดายปีนี้ไม่มีรถ Fast มาแบบครบแก๊งนะเหมือนปีที่แล้วที่มี Supra มา คือปีที่แล้วมันจะจอดอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตอนนี้มีคันเดียวคือรถโฟล์ก ของชื่ออะไรนะเจสซี่ ไม่แน่ใจว่าจำถูกหรือเปล่านะ โอเค
เราไปร้านเราก็โอ้บอกร้านติดมาเลยนะคะบางทีอาจจะไม่ได้เลือกแบรนด์ใช่ไหมคะวันนี้อยากจะมาขอคำปรึกษาคร่าวๆเกี่ยวกับข้อดีของเบรก
นี่เราก็มาดูโซนซุปเปอร์คาร์กันนะฮะเริ่มที่แมคคาเรน
Run Stop ว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็มาพูดของเราเนี่ยดียังไงคะ Run Stop
แน่นอนว่าคือเบรกของเราครับก็คือเป็นเบรก โดยคนไทย ก็คือแล้วก็โรงงานเราก็ผลิตที่ส่วนทุกอย่างก็ผลิตในประเทศนะครับ
R34
อะไหล่ทดแทนหรือว่าการเบิกจ่ายได้เลย
นะคะเรียกได้ว่าคือถ้าเกิดคุณใช้นะคะเบรกของ
นี้
Run Stop เนี่ยเรียกว่า
กาโด
ยาวนะคะแล้วก็มีความปลอดภัย
มีฮูราคาน
วัสดุที่เราคัดสรรมาเนี่ยก็คือจะเป็นเกรดอย่างดี นะคะก็คือคำนึงถึงความปลอดภัยมาอันดับต้นๆเลย มีน้ำแจกแล้วมีอะไรแจกอีกไหมคะ
เฮ้ย มี เอ๊ะ คันนี้คุ้นๆ
อันนี้สามารถจับและล้วงและคำแล้วบีบ
คันนี้คุ้นมากเหมือนเคยเห็นที่ไหนอเวนทาดอร์
อันแล้วแต่ว่าคุณจะทำอะไรกับไข่นะคะก็เดี๋ยวนี้เข้ามาปุ๊บต้องทำอะไรก่อนไหม
วันนี้มีโรลส์รอยมาด้วย
ของเราเลยค่ะ
นี่มี BM นะ
กติกาต้องทำอะไรก่อนคะวันนี้
<laughs>
เดี๋ยวสาธิตละกันนะคะเปิดขึ้นมานะคะ
นี่ R35 Nismo
จะดูว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างนะคะ ด้านใน อย่างเช่นอันนี้เปิดมาปุ๊บได้ voucher 200 บาทนี่ถือว่าหนูได้รางวัลใหญ่ไหมคะอ้าวเหรอวิ นี่คือส่วนลด200 นี่เล็กเหรอคะโอ้พี่หนูว่า200 นี่คือใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะได้เป็น gift voucher 200ใช่ไหม
ซูปราสวยมาก
ครับผมก็สามารถที่จะได้ซื้อผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเกี่ยวกับ
คะ ค่ะ
Run Stop ได้หมดเลย
อ๋อแล้วอันนี้ซื้อได้ที่นี่เลยหรือว่าเข้าไปจองหรือว่าเข้าไปดูสินค้าที่ไหนเพิ่มเติมไหม
สามารถเข้ามาในเว็บไซต์ของเราก็ได้ครับ runstop.co.th
ค่ะ ค่ะ นะคะก็คือเราเนี่ยจะให้ voucher ไปนะคะ ถ้าเกิดคุณยังไม่ซื้อวันนี้
เท่มาก Ferrari
อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะคะก็เอาโค้ดส่วนลดนี้เอาไปใช้ในเว็บไซต์ได้ใช่ไหมคะอ่ะโอเค
ได้เลย ใช่ครับ
นอกจากเราจะมีส่วนลดแล้วนะคะ มีอะไรแจกเลยไหมคะหน้างาน อยากจะให้แบบว่ายกตัวอย่างเพื่อดึงดูด
แจกเลยเหรอ อ่ะ ปุ๊บ
แจกอะไรคะวันนี้
เลยแจกเสื้อ นี่ เชื่อเป็นพวงกุญแจ
อันนี้เป็นพวงกุญแจใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่พวงกุญแจอย่างเดียวอุ้ยจริงเหรอคะ มีสีอะไรบ้าง <laughs> โอ้นี่ โอ้โห อ่ะ
มีรถฮานด้วย
ใช่ค่ะเปิดแน่นอนอันนี้คืออะไรคะ อ๋อ มันน้องเป็นแฝดใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ยหนูก็อยากเอาอันเดียวนะคะ แต่เผอิญว่ามันติดกัน หนูก็เลยได้สองอันนะคะพี่ เอาไว้กันมาแล้วค่ะโอ้สีฟ้าหนึ่งแท่ง ของโชว์ผลิตภัณฑ์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้ตัวของไม่ได้ขายครับ
ค่ะ อุ้ย
วันนี้มาสร้างความสัมพันธ์
โอ้เนี่ยคือหนูพยายามถามว่าพี่คะproduct ของพี่พี่ก็บอกก็ไม่อยากขายวันนี้อยากมาแจกอย่างเดียว กับอยากมาพูดคุย พบปะกับ
เอาเป็นว่าวันนี้มาคุยเพื่อ
วันหลังละกันพี่บอก <laughs> อ่ะโอเคนะคะอ่ะอยากก่อนที่จะล้วงนะคะ เดี๋ยวอันนี้สัก หนึ่งช่องทางใช่ไหมคะหรือว่าต้องสองช่องทางเลย
อันนี้ก็เป็นโซนนิสสัน Z
นะคะใครมีโทรศัพท์มือถือเปิด QR code มาเลยค่ะนี่เลยนะคะเปิดกล้องขึ้นมาสแกนปุ๊บ
มีทั้ง 350 370 นะฮะ
ดูในจอได้ไหมดูในจอได้ไหมโอเค
นี่ ทำไมถ้าเกิดว่าสแกนผ่านจอแล้วบอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะล้วงยังไงล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุด
วิ่งขึ้นมาล้วงไง
นี่ นะคะนี่แหละค่ะใครที่สะดวกอยู่ตอนนี้นะคะ เปิดมาเลยค่ะสแกน QR code นะคะกล้องของคุณนะคะ และเดี๋ยวมาล้วงไข่กับที่บูธของ Run Stop ได้นะคะ เพราะว่าส่วนลดดีๆ แล้วก็นี่เลยพวงกุญแจรอแจกอยู่นั่นเองนะคะนี่มีน้องเขาอยากสแกนพอดี ดูตัวอย่างดูตัวอย่าง นี่เปิดมาเลยค่ะขอหนึ่งช่องทางนะคะ อันนี้เราเป็นบูธ official นะคะของทาง Run Stop เพราะฉะนั้น
อันนี้ก็เป็น ซอยสุดท้ายแล้วนะฮะ อันนี้ก็มีซูปรา อ๋อ เฮ้ย คันนี้ MF Ghost โตโยต้า86
จะบอกว่าแบรนด์ของเขานี่คือแค่เห็นโลโก้แบรนด์คือเหมือนตะโกนชื่อเพลงออกมาเลยเพราะว่าน่าจะเคยเห็นนะคะจากผู้ใช้งานจริงบนท้องถนนพวกมันผู้ใช้เยอะมากจริงนะนะคะและเดี๋ยว
เราก็ถึงแล้วนี่ โลโก้นี่โดดเด่นมาก
นี่
อะไรมาฝากบ้างครับผม
เราเจอ NSX แล้วนะฮะ นี่วันนี้เราใส่เสื้อ NSX มา
ค่ะเป็นระบบเบรก
นี่
อุ้ยอันนี้เป็นบริการน้ำเย็นๆด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กันแบบครอบครัวใช่ไหมคะ
ขวาโอ้โหตรงนี้สดชื่นจัดให้ดูด้านซ้ายมือผมก่อน
วันนี้มาเอาสังคมเฉยๆใช่ไหมคะไม่เน้นยอดนะคะเน้นมาหาเพื่อน <laughs> มาหาเพื่อนคุยนะคะ โอ้นี่
นี่ปีนี้เราเจอคันนี้อีกแล้ว S15 เปิดประทุน เป็นลวดลาย Fast and Furious Tokyo Drift นะฮะ ก็ R34 แต่ปีนี้ไม่มีการแบบ มีเป็นแบบ Fast and Furious มาจอดเรียงกันเลยอะ
เมื่อกี้ใครได้มา200นี่นะคะทำการช่างภาพกันนิดนึงนะคะ
นี่ครับเจออิม ตรงนี้เขามีโชว์เบิ้ลเครื่อง
ยกเลยค่ะและที่สำคัญเรามีรางวัลการันตีด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่พอ รถมา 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 ของเราก็มาพร้อมกับเสื้อยืดซึ่งเป็น
มีรถมา
limited นะคะเดี๋ยวให้ดูเสื้อยืดนิดนึงเผื่อถ้าเกิดใครอยากจะได้เสื้อสวยๆแบบนี้คือต้องบอกว่าเสื้อเขาเนี่ยคือ อยากลง พี่บอกอยากได้เสื้อเหมือนทุกคนได้ไหม นะคะวันนี้จะอยู่ที่ 390 บาทนะคะเขาไม่อยากให้ดิฉัน
ดงเทสลา
นะคะเพราะว่าอากาศด้วยเนาะนะคะจะได้เสื้อเท่ๆนะคะสีส้มแบบนี้ด้วย ยังไม่พอวันนี้ค่ะเดินเข้ามาที่บูธของเราค่ะ ไม่ได้มีใครมือเปล่ากลับบ้านไปแน่นอน
ทำไมคะ
เพียงแค่ทำการสแกน QR code ค่ะหน้านี้เลยนะคะ
สแกน QR code
นะคะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ add ไลน์ไว้นะคะแล้วก็จะรับเป็น
พี่คะวันนี้หนูไม่ว่างแล้วพอดีว่าจะ
Nismo ไปแล้ว นี่นะฮะเราก็ลงมาชั้นล่าง
Low key and staying candid, reflecting all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Finding comfort in the songs and find some walls I get used to. I'm out in this Fontaine, spinning that monsoon and grinning this high octane. Explosive how I came, rolling down the hills 'cause life's a hassle. Encircled by my folly like a moat around a castle. Stay afloat, catch a second wind, then here's the air I breathe. Teary-eyed, nose running, wipe the snot on my sleeve. I'm calling on the Savior to be all that I need. Please forgive me, my behavior had me lost in life's speed.
Fear of never falling in love, and the tears after losing the feelings of what you thought love was, like a gun still up under the rug. Bad characteristics covered in Christ's blood. Joy of conversion and pain of growing up. Living between giving my all and giving up. The highs and lows, paths and roads I chose in the cold I froze. Trying to ease my woes in this world of sin. Close too thin to bend, so the God I send, words don't help me win. They crumbling so many letters can never express. So the sounds of ooh, I beneath my breath.
My life be like ooh ah, dum dum ditty. Pick up that boy from the capital city. Last up on the bitch new ditty, but eight bars of the truth will do. I believe there's a bride that's stunning, and I believe in the kingdom coming. I believe you can see the truth. You don't need to look far, 'cause it's gonna find you.
My life be like. My life be like. My life be like. My life be like.